สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ IRIS-T หนึ่งในระบบขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่มีชื่อเสียงและถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในหลายประเทศทั่วโลก ด้วยชื่อเสียงด้านความแม่นยำความคล่องตัวและเทคโนโลยีที่ทันสมัย IRIS-T กลายเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ถูกจับตามองอย่างมาก โดยเฉพาะในปี 2025 ที่มาพร้อมการอัปเกรดหลายด้านที่น่าสนใจ ซึ่งช่วยเพิ่มขีดความสามารถให้เหนือกว่ารุ่นก่อนหน้านี้อย่างชัดเจน สำหรับภาพรวมของ IRIS-T นั้นถือเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะสั้นที่พัฒนาโดยกลุ่มประเทศยุโรป มีจุดเด่นในเรื่องการโจมตีเป้าหมายด้วยความเร็วสูงและความสามารถในการหันเปลี่ยนทิศทางอย่างฉับไว ขณะเดียวกันยังถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับภัยคุกคามสมัยใหม่อย่างเครื่องบินรบที่มีความคล่องตัวสูงและระบบต่อต้านที่ซับซ้อน ทำให้ IRIS-T ได้รับความไว้วางใจให้เป็นหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศชั้นนำ ในปี 2025 ความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดคือการอัปเดตระบบนำวิถีและเซ็นเซอร์อินฟราเรดที่แม่นยำยิ่งขึ้น สามารถตรวจจับและล็อกเป้าได้อย่างรวดเร็วแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์สูง รวมทั้งมีการปรับปรุงซอฟต์แวร์ควบคุมเพื่อให้การตอบสนองและการหลบหลีกทำได้อย่างมีประสิทธิภาพกว่าเดิม อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบเรดาร์และระบบควบคุมการยิงของหลายแพลตฟอร์มได้อย่างราบรื่น ด้านราคาและความคุ้มค่านั้น IRIS-T ถูกจัดให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับคู่แข่ง โดยคำนึงถึงทั้งต้นทุน